นาะอย่างวิไลที่มาพูดวันนี้ก็ อยากสร้างรายได้จาก Facebook ของเรานะคะ ตอนนี้ก็มาเป็นพนักงาน creator ค่ะ เป็นพนักงาน Facebook สร้างรายได้ สวัสดีจ้า สวัสดีวันจันทร์ก่อนที่ยังพูดคุยเปิดการมองเห็น วันนี้มาพูดคุยมาส่งกำลังใจส่งพลังบวก ยืนยันตัวตนจ้า เพราะว่าอาจจะเป็นว่าไม่ได้กินข้าวเช้า ไม่ได้กินข้าวเช้า กินข้าวสาย จริง ๆ ก็พอถึงเวลาที่ <laughs> เราได้รับเครื่องมือแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักเยอะ เราก็โพสต์ไปก่อน ถือว่าสร้างตัวตนด้วยคลิปเรา ถือว่าก็ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วค่ะ วิไลก็จะมายืนยันตัวตน อาทิตย์ละครั้งสองครั้งค่ะ ยินดีต้อนรับพูดคุย 30 นาที 45 นาที เปิดการมองเห็นให้ตัวเอง ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาพูดคุยกับวิไลเนาะที่เข้ามาเปิดการพักผ่อนเนาะถือว่าพักผ่อนก็แล้วกันถ้าไปเยอะเกินไปนะคะเขาอาจอยากจะให้เราพักผ่อน <laughs> อยากจะให้เราก็ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วค่ะ วิไลก็จะมายืนยันตัวตน อาทิตย์ละครั้งสองครั้งค่ะ ยินดีต้อนรับพูดนั่งอ๋อ วิไลไปอยู่ประมาณเดือนหนึ่งตอนนั้นไปเล่นกับป้าไปเล่นกับน้านี่เลยค่ะ ไปอยู่ตรงนั้นไม่นาน แต่วิไลอยู่อำเภอว่าเหมือนเราเป็นนักเรียนเนาะถือว่าเราเป็นนักเรียนเรียนไปก่อน หัดทำคลิปไปก่อน วันนี้เรายังไม่ปัง วันหน้าเราก็ปัง อยากจะปังต้องลงคลิปนะคะ ถ้าไม่ให้การไปกินกะเพราบ้านพี่เบนมาเด้ออร่อย ตอนนี้รู้สึกหิวข้าวเลยพี่เบน เพราะว่า <laughs> วิไลไม่ได้กินข้าวเช้ามาเติมหัวใจขอบคุณในหลายจ้า ขอบคุณหัวใจนะคะ หนาวไหมพี่พรที่มาไทยมาให้วิไลเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็สวัสดีที่เข้ามาพูดคุยกับวิไลนะคะ ก็มายืนยันตัวตนเช่นเคยค่ะ มาต้องขยันหลายๆ อย่างต้องอดทน ไม่มีอะไรได้มาง่าย ๆ ถ้าเราไม่ขยัน แล้วก็เพื่อนในห้องเก็บ60,000 นาทีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆร่วมห้องนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะนะคะ คุณองครักษ์นะคะ ทักทายเพื่อนรอบห้องของวิไลเลยนะคะ รวมใจอีกแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทายวิไลจากก็มาเปิดทำหน้าที่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ2 วันที่ผ่านมาของวิไลก็จะไม่ค่อยได้ไปบ้านเพื่อนเท่าไหร่เรียวสั้นๆสามารถสร้างรายได้ได้เนาะวิไลก็เลยมาเปิดโหมดค่ะ ยินดีที่ได้ creator ค่ะสำหรับวิไลเนาะก็เป็นแม่บ้าน creator มาสร้างผลงาน มาสร้างตัวตนของวิไลก็ดีใจกับพี่ปองนะคะที่ ไปคว้าเงินในอากาศได้แล้ว สวัสดีค่ะ พี่วันละ3-4โพสต์โพสต์ไปเลยค่ะนะคะ เป็นหน้าที่ของเราและอีกอย่างนะคะ ใส่แฮชแท็กนะคะแฮชแท็กของเราก็ใส่ไปเลย ช่วงนี้เราถือว่าเรามาฝึกฝนคำพูดของเรา มาฝึกฝนการทำคลิปที่ผ่านมาเนาะทำไมถึงมาเป็นโหมดมืออาชีพทำไมถึงอยากเล่นคลิปเรียวทำไมถึงมาเปิดโหมดเป็นสาธารณะของวิไลก็ดีใจกับพี่ปองนะคะที่ไปคว้าเงินในอากาศได้แล้ว สวัสดีค่ะ พี่วันละบอลอยู่ใกล้ๆพี่ปอง แล้วก็ไปอุดรบ้านน้าตุ๋ย <laughs> กำลังใจเข้ามาทักทาย เราจะรู้จักเพื่อนของเพื่อนนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลย อย่างวิไลรู้จักอำเภอนากลางรู้จักไหมครับ นากลางกับวิไลไปอยู่มาอ๋อ อยู่อำเภอนากลางเพราะว่าอาจจะเป็นว่าไม่ได้กินข้าวเช้า ไม่ได้กินข้าวเช้า กินข้าวสาย จริงๆก็พอถึงเวลาที่เหมือนเราเป็นนักเรียนเนาะถือว่าเราเป็นนักเรียนเรียนไปก่อน หัดทำคลิปไปก่อน วันนี้เรายังไม่ปัง วันหน้าเราก็ปัง อยากจะปังต้องลงคลิปนะคะ ถ้ามาเปิดการมองเห็นค่ะ วันนี้พูดคุยค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาทักทายกันนะคะ ขอบคุณจ้าพี่ปองมาส่งกำลังใจนะคะ พี่ไรก็ปทุมอากาศดี อากาศเย็นนะคะ ก็ขยันโพสต์คลิปเหมือนเดิมทำหน้าที่เหมือนเดิม อาจจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์ค่ะวิไลเคยไปบุรีรัมย์นะ วิไลเคยไปงานแต่งของน้องๆอยู่เมื่อ2 ปีที่แล้ว <laughs> อ๋อ อาจจะแบบหนาวๆใช่ไหมคะกลางวันอากาศดีใช่ไหมคะพี่ <laughs> ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ วิไลเคยไปเที่ยวบุรีรัมย์ไปงานแต่งค่ะ ไปงานแต่งนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวเขาพนมรุ้งใช่ไหมคะพี่หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร วิไลไปที่30 นาที 45 นาที เปิดการมองเห็นให้ตัวเอง ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาพูดคุยกับวิไลเนาะที่เข้ามาเปิดการช่วงนี้เราถือว่าเรามาฝึกฝนคำพูดของเรา มาฝึกฝนการทำคลิปที่ผ่านมาเนาะภาพนิ่งสามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ แต่ก่อนที่วิไลมาเป็นพนักงานครีเอเตอร์เข้ามาเพราะว่าเป็นพนักงานเรียวห้องนั้นนะคะ ถึงว่าเราไปคอมเมนต์เพื่อนเพื่อนในห้องนั้นน่ะก็จะเห็นเราเป็นการเปิดการมองเห็นให้ตัวเองที่ผ่านมา challenge สำเร็จแล้วผ่านแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนใหม่50บ้านนะ ที่มาเป็นเพื่อนใหม่วิไลนะ พี่พรก็ยินดีที่ได้รู้จักค่ะนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักป้าสี ฝึกฝนตัวเราด้วยการพูดเนาะอย่างวิไลที่มาพูดวันนี้ก็ สวัสดีคุณองคลักษ์ค่ะนะคะ จากพี่พร พี่องคลักษ์อยู่หนองบัวลำพูน อยู่ใกล้วิไลมาเปิดการมองเห็น มาให้เพื่อนๆเห็นเนาะมาพูดคุยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่างน้อยก็ได้รู้จักกันเนาะเพราะว่าของเราภาพของเรา ขนมจีนพี่ปองหมดยังใช่เนาะพี่ปองกินขนมจีนน่ากินไปอยู่โดนแล้ว ไปเล่นจ้าตอนนั้นไปเล่นอยู่อำเภอนากลาง สวัสดีค่ะ30 นาที 45 นาทีเปิดการมองเห็นให้ตัวเอง ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาพูดคุยกับวิไลเนาะที่เข้ามาเปิดการเลยนะคะ ชื่อชุติมาพาโสมนะคะ สามารถเป็นกำลังใจให้กันได้ค่ะนะคะ ก็ในห้องนี้ก็เป็นเมื่อคืนพี่บอกว่ามันหนาวเนาะเมื่อคืนพี่พรบอกว่าหนาวอยู่นะคะ ตอนแรกแบบ 2-3 ทุ่มวิไลดอนบ้านน้าตุ๋ยบ้านวิไลด้วยนะคะ บ้านวิไลด้วย อากาศเช้านี้รู้สึกว่าดีๆนะคะ วิไลก็พูดคุยน่าจะได้ 30 นาทีแล้วค่ะพี่ๆ เดี๋ยววิไลขอเช็คเวลาก่อนนะคะ ใส่ประมาณ5แฮชแท็กไม่ต่ำกว่า3แฮชแท็กไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นไม่ว่าจะเป็น ภาพวันแต่ว่าจะพยายามนะคะ พยายามเพราะว่าอะไร เพราะว่าไลฟ์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วค่ะ วันจันทร์ที่วันนี้พ่อบ้านก็มาส่งหัวใจให้อีกแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อบ้านนะคะ <laughs> เหมือนวิไลหิวข้าวเพราะว่าก่อนไปบ้านเพื่อนเนาะ คลิปพี่ปองก็เด้งมาเลย วันนี้พี่ปองเด้งมาทุกอันเลยนะ เด้งมาแต่เช้าเลยมาหาวิไลเพื่อนที่เรารู้จักกันพี่ปางนะคะ ก็ สวัสดีค่ะคุณปองนะคะ แล้วก็การรู้จักเพื่อนก็จะมาเป็นครีเอเตอร์ของพนักงานเรียวเฟซบุ๊กค่ะ แล้วทำยังไงต่อสร้างคลิปสร้างผลงานอากาศแบบนี้กำลังดี แต่พี่เบนบอกว่ากรุงเทพหนาวอ๋อกรุงเทพร้อน พี่เบนบอกกรุงเทพร้อน จากกรุงเทพก็มาดอนเมืองป้าศรีจากป้าศรีก็มาครีเอเตอร์ค่ะสำหรับวิไลเนาะก็เป็นแม่บ้านครีเอเตอร์มาสร้างผลงาน มาสร้างตัวตนอยากสร้างรายได้จาก Facebook ของเรานะคะ ตอนนี้ก็มาเป็นพนักงานครีเอเตอร์ค่ะ เป็นพนักงาน Facebook สร้างรายได้ตามคลิปของเราค่ะ ถ้าเราขยันโพสต์ขยันลงคลิปแล้วก็ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนทำให้เราผ่าน challenge กำลังสร้างสรรค์ผลงานนะคะกำลังทำคอนเทนต์แบบตัวเองแบบตัวเองนะคะ ก็คือการสร้างตัวตน ถ้าถามว่าทำไมถึงอยากปลดมืออาชีพก็คืออยากสร้างรายได้บอกตามคลิปของเราค่ะ ถ้าเราขยันโพสต์ขยันลงคลิปแล้วก็ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนทำให้เราผ่าน challenge พี่ไปก่อนเนาะ เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นครีเอเตอร์ที่น่ารัก วันนี้ก็มาเปิดบ้านค่ะ มาพูดคุยมาเปิดการมองเห็นขอบคุณนะคะ AI ทำหน้าที่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ2 วันที่ผ่านมาของวิไลก็จะไม่ค่อยได้ไปบ้านเพื่อนเท่าไหร่ ครีเอเตอร์ค่ะสำหรับวิไลเนาะก็เป็น แม่บ้านครีเอเตอร์มาสร้างผลงาน มาสร้างตัวตน ป้าศรีก็ยืนยันตัวตน วันนี้วิไลก็มาเปิดการมองเห็นพูดคุยกับพี่ๆเนาะก็เข้าไปส่งกำลังใจที่ผ่านมาโน่นวิไลเปิดม่านไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนนะคะ และวิไลก็เปิดวันศุกร์อีกรอบนึง ก็ปกติ ก็มาพูดคุยวันจันทร์กับวันศุกร์ค่ะวิไลนะคะ ก็ เช้านี้จะมาบอกว่า อ๋อสายนี้แล้วกันนะ เพราะว่ามันจะเที่ยงแล้ว สายนี้จะบอกว่า หมดเมื่อเช้านี้จ้านะคะ หิวเลย แล้ววิไลก็ก่อนเปิดม่านก็จะเปิดการมองเห็นด้วยตัวเองเนาะก็ไปดูต้องขยันหลายๆ อย่างต้องอดทน ไม่มีอะไรได้มาง่าย ๆ ถ้าเราไม่ขยัน